สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า นะคะ ช่องของเราให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ อาจจะมีส่วนเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ หรือไม่ก็ก็อาจเป็นไปได้นะ อย่าอินหลายนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงเป็นไปได้ แต่ถ้าอยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของคุณทักมาดูเป็นการส่วนตัวเด้อค่ะเด้อนะคะ ก่อนให้ไพ่เล่าเรื่องอาจารย์ก็มีสิ่งมานำเสนอนะ นี่คือกำไรนะคะ พญานาคนะคะ หินไหมทองนะคะ ปลุกเสกนะคะ เรียบร้อยมีน้ำเมตตาหนึ่งใส่แล้วสวยนะคะใครสนใจทักหาผู้อ่านได้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นหินพระธาตุนะคะ ใครสนใจนะคะสรรพคุณมีเก้าอย่างมาจากหินยอดนะคะลงน้ำเมตตาได้เรียบร้อยนะคะสรรพคุณมีเก้าอย่างนะคะ มากมายที่จะอธิบายตรงนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักหาผู้อ่านได้นะจ๊ะทุกคนนะคะ วันนี้เราให้จะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ คนที่จะกลับมาขอโอกาสขอความรักกับคุณครั้งนี้เป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ดู energy ของใครก่อน ดู energy ของคุณก่อนแล้วกันอะของเขาก่อนแล้วกัน ของเขาก่อนนะ energy ของเขาก่อนนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย เป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ขอดูไพ่ใบแรก ผู้ชายของคุณนะคะ โอ้โห Eight of Swords เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนนะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่จะประสบผลสำเร็จ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และเป็นคนที่ทำอะไรไม่ง่ายค่ะ เป็นคนที่ต้องพึ่งตัวเองตลอดค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่ธาตุธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนนะ และเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ทำอะไรก็มักจะประสบผลสำเร็จใช้ใช้อ่าเป็นคนบริหารเก่ง ทำงานเก่งค่ะนะ ได้คือถ้ามันหลายๆอาชีพนะคะทุกคนนะ อย่าอินหลายกับอาชีพเด้อบางทีมันหลายนะคะอ่ะแต่ตัวตนเขาเป็นคนชัดเจนนะ เป็นคนที่ต้องพึ่งตัวเองนะคะ ประมาณนั้นนะอ่ะขอดูไพ่ใบต่อไปนะ ไพ่ใบต่อไป โอ้โห เป็น King of Swords โอ้โห เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจน โอ้โห นี่ก็ดาบไปแล้วธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เขาเป็นคนที่ตัวตนชัดเจน พูดจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ไม่ดูดูดูมาดเยอะ เห็นไหมมาดเยอะค่ะ เป็นคนมาดเยอะนั่นเองนะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปอีกนะ มาดเยอะมิอ่าทำเป็นอ่าทำงานเกี่ยว เป็นผู้นำได้ ข้าราชการได้ ทำงานออฟฟิศได้ แต่เป็นคนตรงบริหารลูกน้องได้ดีค่ะ ขอเบิ่งอีกเด้อ เป็นจังใดนะคะ เป็นจังใดอีกนะคะ โอ้โห คนนี้เป็นยังไงนะคะ อ่า Knight of Wands นะคะ ธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสดได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ บริหารงานเก่งนะคะ แล้วก็มักจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยเก่งด้วยทำงานได้หลายอย่าง และทำงานได้มากกว่าหนึ่งช่องทางของสายงานนะคะ อันนี้นะคะ แต่เป็นผู้บริหารได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะ ชอบทำงานออกนอกสถานที่ชอบทำงานเป็นอิสระ และไม่ค่อยทำงานในออฟฟิศเป็นไปได้ เพราะว่าลักษณะเป็นคนที่ชอบทำงานอิสระเสรีไม่ชอบมีใครมาผูกมัด คนนี้นะอ่ะขอดูอีกนะคะทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลก็ได้นะเก้าไม้นะคะ สื่อโซเชียลก็ได้ค่ะ ขอดูอีกนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะคะ The High The Hierophant ไพ่พระนะคะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เป็นคนที่ เป็นคนที่เป็นคนดีได้หนึ่งคนเลย เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นผู้นำได้ทำงานเกี่ยวกับการกุศลได้หมดทำงานเกี่ยวกับ อ่าเป็นคนที่เรียนสูงปริญญาตรีปริญญาโทไปเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้เรียนสูง แต่ถ้าคนคนนี้อยากจะเรียนเรียนได้เป็นครูบาอาจารย์ได้นะ เป็นหมอดูได้ค่ะ มีเซนส์ดี มีลางสังหรณ์แม่น โอ้โหคนนี้เก่งนะคะทำงานเกี่ยวกับพวกการกุศลได้หมดค่ะทำงานเกี่ยวกับการกุศลได้หมดนะ ขอดูอีกนะ คนไหน คนใหม่หรือคนเก่าเข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้คืออะไรนะคะ Ten of Wands ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นคนรักเก่าคุณนะ คนรักเก่าขอโอกาสกลับมาเห็นไหม ไพ่ใบสุดท้าย Ten of Wands น่าจะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเหนื่อยความหนักความ เป็นเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเป็นคู่กันแล้วเห็นไหมมีครอบครัวเป็นครอบครัวแล้วไปด้วยกันแล้วพากันแบกขึ้นคืออ่า ขึ้นไปอยู่ข้างบนเขาด้วยกันนะคะ เป็นไพ่ที่เหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์นะคะ เป็นเป็นคนรักเก่าคุณได้ค่ะนะจ๊ะอ่ะขออีกหนึ่งใบขยายสิบไม้หน่อยค่ะสิบไม้นะคะ จริงด้วยนะคะ Two of Wands คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาคุณดิว คุณดิวกันกับคน ต่างแดนได้นะคะ เป็นคู่รักกันอยู่กันคนละที่ หรือว่ากว่าจะได้เจอกันแต่ละครั้งคุณก็เหนื่อยกว่าจะได้เจอกันนั่นเองนะคะไพ่บ่งบอกประมาณนั้นนะไพ่บ่งบอกถึงความที่คุณเป็นคนที่ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ ประมาณนั้นกว่าจะได้เจอกันแต่ละครั้งต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ ดูสิกว่าจะได้อยู่ด้วยกันนะคะน่าเหนื่อยมากอยู่กันคนละที่อยู่แดนไกลหรือกว่าจะถึงจุดเป้าหมายมันดูว่าเหนื่อยอ่ะนะคนน่าจะเป็นคนที่อยู่กันคนละคนละที่อยู่คนละฝั่งอยู่คนละ ต่างจังหวัดหรือคนละประเทศเป็นไปได้ค่ะไพ่ใบนี้นะเป็นเพราะ Two of Wands เป็นไพ่ที่อยู่คนละที่คนละเขตคนละตำบลหรือว่าจังหวัดหรือเป็นคนต่างชาติไปเลยก็ได้จ้านะคะไพ่บ่งบอกชัดเจนนะความรักครั้งนี้เหนื่อยกับความสัมพันธ์เป็นคนรักเก่าของคุณนะเด็กนี้นะคะเป็นคนรักเก่าอ่ะขอดู energy ของคุณหน่อยค่ะ ขอดู energy ของคุณนะคะไพ่ใบนี้โอสี่ถ้วย นั่งมองนั่งมองฟ้ามองฝน คว้าถ้วยไม่ได้สักใบ เพราะมันอยู่ข้างนอกหมด เลือกใครก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่เอานี่ก็บ่เอาเด้อค่ะเด้อ เป็นคนเลือกเยอะ รักตัวเอง อันไหน อันไหนที่มันไม่ใช่สเปคไม่เอาเลยค่ะ อืม เป็นคนที่เลือกเยอะ เลือกแยะเนาะเรานะคะ แต่สวยเลือกได้เนาะเราอะประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ธาตุน้ำมิถุนตุลกุมนะคะ ทำงานเกี่ยวกับสายการกินได้ทั้งหมดนะคะ คุณจะเปิดบาร์เปิดอะไรที่เกี่ยวกับอาหารการกินได้หมด กับความสุขของคนได้หมดค่ะ ถ้าพูดแล้วมันข-ขยายออกไปมันเยอะนะจ๊ะ ขอเอาเป็นแค่นั้นแล้วกัน ขอดูไพ่ใบต่อไปนะคะ โอ้โห คุณเงียบนิ่งเป็นกบในกะลาเลยค่ะเด้อนะคะ เป็นคนที่เงียบนิ่งค่ะ เป็นคนที่เป็นหนอนหนังสือ เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดนิ่งคิด จะสร้างเนื้อสร้างตัวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ได้นะ เป็น เป็นวิทยากรได้ค่ะ ใช้คำพูดเก่ง ใช้คำพูดเด่นนะคะ หาเงิน หา หาเงินแบบสมถะ เป็น เป็น เป็นคนที่ อ่า ไม่ใช้เงินไม่ฟู่ฟ้า ตามตัวลึกลับซับซ้อนอยู่กับตัวเองได้ รักตัวเองเป็น รักตัวเองมากด้วยนะคะ ราศีกันนะคะ ขอไพ่ไปต่อไปนะ คุณ คุณเป็นหนอนหนังสือเหรอคะ เป็นคนหนอนหนังสือบอก อ่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางบ่อย ชอบเดินทางท่องเที่ยว เป็นคนที่มีความสุข ชอบเดินทางไปนู่นไปนี่ตลอดเลย แล้วก็เป็นคนที่ชอบ อ่า ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะ Chariot นะคะ เป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงเดินทางบ่อยนะ ราศีกรกฎ อ่านผิดนะคะ ราศีกรกฎนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง The Chariot ราศีกรกฎค่ะ ชอบเดินทางค่ะ โอ้ย energy ของคุณดีมากจังนะ ดีมากจังนะ ขอดูไพ่ใบต่อไปอีกนะคะ ไพ่ใบนี้ โอ้โห Nine of Swords เป็นคนที่มีความชัดเจน เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักนำเด้อ ผู้ใดมาเปลี่ยนความคิดคุณบ่ได้นะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่น จะมาเปลี่ยนความคิดคุณบ่ได้เลยแท้และแน่นอนนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอาความคิดตัวเองเป็นหลัก เชื่อมั่นตัวเองสูง เป็นคนที่มี energy ครบนะ ความขยัน ความอดทน ความฉลาดปราดเปรื่อง เอ้ย จัดไปค่ะ คนเก่านะคะ ไม่ใช่คนใหม่นะ ที่จะเข้ามาเป็นรักใหม่ของคุณนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ The Fool มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆนะจ๊ะ กับชีวิตรักครั้งนี้นะคะ เห็นไหมไพ่จบของเราเป็น The Fool ได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่ม อันนี้สิบไม้ สิบไม้เหนื่อยหนัก แต่ได้เริ่มต้นใหม่อิสระเสรีกับคนเก่านะคะ The Fool ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบขยาย The Fool นะคะ อีกหนึ่งใบนะจ๊ะ King Knight of Pentacle ไพ่บ่งบอกถึงคน คุณจะมีโอกาสได้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความรักของคุณนะคะ ยังไงคนจะมีคนเข้ามามอบ ความรักดีๆให้คุณนะคะ เป็นคนเก่าของคุณแท้และแน่นอน คุณสิเอาบ่เอาแล้วแต่เด้อจ้ะเด้อไพ่บ่งบอกถึงกลับมาครั้งนี้เสียเงินก้อนโตมามอบให้คุณนะคะ แต่คุณก็บอกว่าถึงมาระบ่ดีกูก็บ่ข่อยก็บ่เอาเด้อเพราะว่าข่อยก็หาเงินได้เองนะจ๊ะ คุณจะเลือกแบบไหนแล้วแต่บ่มีผู้ใดว่านะคะ เพราะตัวคุณก็หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีสเปคสูง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วชอบเป็นเป็นคนที่ชอบอิสระเสรีไม่ชอบผูกมัดด้วยเส้นเดียวกันนะคะ ผู้ชายคนนี้อยากมาปลูกต้นรักกับคุณเห็นไหม คุณมีดวงเป็นคู่กันนะคะ เขาสิมาปลูกเขาเขาเขาจะมายื่นโอกาสให้กับคุณปลูกต้นไม้คู่กับคุณ หรือมาทำสิ่งดีๆคู่กับคุณนะคะ คุณสิไหบอแล้วแต่เด้อค่ะเด้อนะคะไพ่บ่งบอกประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะสลับกันสลับกันนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะ ขออีกหนึ่งใบความรักที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะ คนเก่าคนเนี้ยมาแล้วดีไหมนะ อันนี้มาแล้วดีไหมขอดูหน่อย ไพ่บ่งบอก โอ้โห calling your soulmate นะคะ calling your soulmate เป็นคนรักเก่าของคุณ calling your soulmate ของคุณกลับมานะคะอ่ะอย่างไรอีก อันนี้คือนะคะ heart to heart conversation นะคะ ให้ฟังหัวใจของคุณว่าคุณยังเรียกร้องหาเขาไหมประมาณนั้นเด้อค่ะเด้ออุ้ยเรียกร้องบ่ค่ะ ทุกๆคนค่ะเรียกร้องบ่ถ้าเรียกร้องก็ว่ากันไปนะจ๊ะอ่ะขออีกหนึ่งใบเด้อค่ะเด้อเป็นจังไดนะคะ เป็นเป็นจังไดไพ่ใบนี้อะไร love yourself first ไม่ว่าสิเป็นจังไดบ่ว่าสิเขาสิฮักคุณแบบใด อันดับแรกเขาก็บอกว่ารักตัวเองก่อน ถ้ารักตัวเองบ่ได้นะคะ ก็บ่มีผู้ใดมารักคุณเช่นเดียวกันนะคะไพ่บ่งบอกประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณสิ happy ending หรือคุณสิลงเอยกับเขาบ่อันนี้แล้วแต่นะจ๊ะ ผู้อ่านไพ่อ่านตามไพ่ขึ้นนะคะอย่าอินหลายเด้อค่ะเด้อไพ่คือดวง random ไม่สามารถสิตรงของคุณได้ทุกๆเรื่องนะคะ แต่มันอาจจะมีส่วนที่ตรงนะคะ แต่บางท่านนะคะบอกว่านะคะนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายคอมเมนต์มานะคะ แต่อย่าต้องเข้าใจนะคะ นี่คือดวง random เนาะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่เป็นก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ถ้าอยากให้มันตรงนะคะก็ทักมาหาผู้อ่านได้นะจ๊ะชื่อเขินนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอไปก่อนเด้อขอก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ เจอกัน คลิปหน้านะจ๊ะโชคดีค่ะ